เห็นไหมเด็กๆมันจะไม่ย่อยถูกไหมครับ เวลาสัตว์ตัวนี้กินเข้าไปใครพูดเจอ
ยกมือ
น้องเจอนี่ยกมือเลย
น้องการเจอใช่ไหม ให้เดาว่าเป็นตัวอะไร
ตัวอะไรกินสัตว์
อะไรกินกวางลูก
เสือก็กิน
เสือมีอะไรได้อีก
สิงโตในประเทศไทยเราไม่มีใช่ไหมเสือมีแต่ว่าที่เขาใหญ่เราไม่มีเสือนะตอนนี้ ผู้ล่าอย่างเดียวที่เขาใหญ่มีตอนนี้คือ หมาใน หมาในหมาในเด็กๆลองดูซิว่าหมาในเป็นอยู่ในแผ่นป้ายอยู่ตรงไหนมั่ง มีไหมมีไหมมีไหมไหนลองชี้ซิ
หมาในดูสิ
หน้าตาเขาเหมือนหมาแถวบ้านเราเลยแหละคล้ายๆกันคล้ายๆกัน แต่ว่าเขาจะเป็นสีน้ำตาลแดงๆ สีน้ำตาลแดงๆแล้วหางเขาเป็นพวง
พี่ออฟครับเรามีโอกาสเจอหมาในไหมครับตอนนี้
ๆเขาจะออกช่วงเย็น กับเช้ามืด ถ้าเราจะเจอนะกลางวันเขาจะแค่วิ่งผ่าน แล้วเขาจะหลบนอนตามร่มไม้ เด็กๆจะเจอหมาในเยอะที่สุดคือบริเวณริมบึงหรือว่าริมบ่อน้ำ เพราะว่าเวลาเขาล่ากวางเนี่ยเขาจะไล่กวางให้ลงไปในน้ำ
อ้าว